สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาอัปเดตทิศทางราคานะของตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมกันหน่อยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนก็เพียงข้อมูลนะที่มาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ภาพรวมของตลาดคริปโตนะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในหน้าจอที่แชร์อยู่นี้นะครับเหรียญส่วนใหญ่ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ยังมีการเคลื่อนตัวแบบไม่ได้ผันผวนสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมา Bitcoin นั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะคงที่อยู่นะ ไม่ได้มีความไม่ได้ขึ้นลงนะอย่างมีนัยสำคัญนะครับ แต่บางเหรียญอย่าง เอ็กซ์ อาร์ พี นั้นเนี่ยก็พุ่งขึ้นไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ Solana แปดเปอร์เซ็นต์ นะในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ Dogecoin สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ Cardano เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิบะขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมาประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ นั่นก็เป็นภาพรวมนะส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้อยู่ที่ระดับ หกสิบเอ็ด นะกลับมาอยู่ที่ค่า Greed อีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่เมื่อ เดือนที่แล้วนั้นเนี่ย ยังอยู่ที่ค่า Fear อยู่เลยนะครับ ส่วนราคาของตัว Bitcoin นะก่อนหน้านี้ก็พุ่งขึ้นไปที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นหกพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับซึ่งตรงนี้นั้นเนี่ยก็เป็น แนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญอยู่นะครับยังไม่สามารถที่จะทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้อยู่นะตอนนี้ก็กลับลงมานะครับเทส ที่ แนวรับที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นสามพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับแต่ Bitcoin นั้นเนี่ยยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ ได้อยู่นะเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดู ใน time frame weekly นั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin นะในรอบ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยังสามารถที่จะ ยืนอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ ได้อยู่นะครับ จุดหนึ่งที่น่าสนใจนะที่ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับกับในปี สองพันสิบเก้า นะซึ่งก็เป็นปีที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยและก็เป็นช่วงที่จะมีการลดดอกเบี้ยด้วยเหมือนกันนั้นเนี่ย จุดหนึ่งที่น่าสังเกตนะครับในช่วงนั้นนั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin ตอนนี้ค่อนข้างที่จะทำแพทเทิร์นคล้ายกับในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งก็คือทำจุดสูงสุดนะที่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงเรื่อยๆเหมือนกันนะ ในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะถ้าเกิดเราวัดตั้งแต่ราคาจุดสูงสุดนะจนถึงช่วงที่สามารถที่จะ ทะลุนะครับแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะตามเส้นสีเหลืองตรงนี้เนี่ย ใช้เวลานะประมาณสัก สามสิบเอ็ด สัปดาห์นะช่วงนั้น ซึ่งถ้าเกิดวัดนะเปรียบเปรียบเทียบกับช่วงนี้นะครับในช่วงที่ Bitcoin ทำจุดสูงสุดจนถึงตอนนี้เนี่ย ก็ใกล้เคียงแล้วนะที่จะเป็นในช่วง สามสิบเอ็ด สัปดาห์นะครับ ก็คือประมาณจุด เดี๋ยวลองเอาลูกศรชี้นะก็คือช่วงนี้นะที่ ทะลุนะที่แนวต้านขึ้นไปนะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ใน timing ที่คล้ายกันเหมือนกันนะครับจุดนี้กับจุดนี้นะต้องมาลุ้นกันนะว่า Bitcoin นะจะสามารถทะลุนะที่แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะ ในช่วงปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ย มีการทะลุขึ้นไปนะครับแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมาในช่วง pandemic นะช่วงโควิดเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะแล้วก็และก็เกิด recession สั้นๆด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นถ้าเกิดไม่นับช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุด bull run นะแล้วก็น่าจะวิ่งขึ้นไปนะครับ นั่นก็คือนี่ก็คือจุดหนึ่งนะที่น่าเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับกับในปี สองพันสิบเก้า แต่อีกจุดหนึ่งที่น่าเปรียบเทียบนะครับ ก็คือในช่วงในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Bitcoin ยังย่อตัวต่ำลงไปได้อีกนะจะสังเกตเห็นว่าเราสังเกตเห็นนะว่าในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกก็คือช่วงนี้นะราคาของตัว Bitcoin พุ่งขึ้นไปนะก่อนที่จะย่อตัวนะต่ำลงมาเรื่อยๆนะ ก็คือ ช่วงนี้นะ ซึ่งถามว่าเหมือนช่วงนี้ไหมก็เหมือนเหมือนกันนะเพราะว่า เฟดก็เองก็เพิ่งที่จะลดดอกเบี้ยครั้งแรกเหมือนกันนะก็คือช่วงนี้นะดังนั้นตอนนี้ดูเหมือนว่า Bitcoin นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ เหมือนทั้งสอง scenario เลยนะก็คือจุดหนึ่งก็คือเหมือนกับช่วงนี้นะครับ แล้วก็จุดหนึ่งก็คือก็เหมือนกับช่วงนี้เหมือนกันนะเรียกว่าเป็นไปได้ว่าจะออกได้ทั้งสองหน้าเลยทีเดียวนะครับ จุดหนึ่งที่น่าสนใจนะตัวเลขทางด้าน macroeconomic ที่ต้องจับตามองนะที่อาจจะเป็นตัวชี้ชะตาตัวหนึ่งนะสำหรับตัว Bitcoin ก็คือตัวเลขอัตราการว่างงานนะครับที่จะมีการประกาศออกมาในวันที่สี่เดือนตุลาคมนะครับ ตัวเลขล่าสุดนั้นเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสอง นะ นักเศรษฐศาสตร์หลายๆคนนั้นเนี่ยก็มองว่านะ consensus นั้นนั้นเนี่ยประเมินว่าตัวเลขน่าจะเท่าเดิมนะอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เว็บไซต์ Trading Economics นั้นเนี่ยประเมินว่าจะเพิ่มสูงขึ้น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นถ้าตัวเลข unemployment rate พุ่งสูงขึ้นนั้นเนี่ย ถ้าตามสถิตินะในช่วงที่พุ่งสูงขึ้นนั้นเนี่ยตามเส้นสีขาวตรงนี้นะส่วนเส้นสีน้ำเงินนั้นเนี่ยก็คือดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะ เราจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงที่ ตัว unemployment rate พุ่งขึ้นไปหุ้นนะย่อตัวต่ำลงมานะสินทรัพย์เสี่ยงนะย่อตัวต่ำลงมารวมถึงผมคิดว่า Bitcoin ก็คงจะย่อตัวต่ำลงมาด้วยในช่วงนั้นนะครับถ้าเกิดตัวเลข unemployment rate นั้นเนี่ย พุ่งขึ้นไปแบบนี้นะ จุดนี้ก็น่าจับตามองนะว่าในช่วงวัน ที่สี่นะครับเดือนสิบนั้นเนี่ยตัวเลขจะเป็นยังไงถ้าตัวเลขพุ่งสูงขึ้นเยอะนั่นเนี่ยอาจจะมีความกังวลนะในเรื่องของ เศรษฐกิจนะครับ ถ้าอ้างอิงตามข้อมูลในอดีตนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่า หุ้นอาจจะร่วงก็ได้นะตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับ ตอนนี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ยังทำจุดสูงสุดอยู่นะเพิ่งจะทำจุดสูงสุดไปในช่วง ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ส่วนตลาดเองนะก็มองในเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting นะที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ เจ็ด เดือนพฤศจิกายน ตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยมองว่าจะลด ยี่สิบห้า basis point นะส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยจะ มองว่าลด เอ่อ ห้าสิบ basis point นะครับ แล้วก็ในช่วงรอบสัปดาห์นี้นั้นเนี่ยตลอดทั้งสัปดาห์ก็ยังมีตัวเลข ต่างๆนะที่น่าสนใจนะครับ คืนนี้เองเจอโรมพาวเวลก็จะมีการออกมาพูดด้วยนะคืนวันจันทร์นะครับ แล้วก็ตัวเลขที่น่าสนใจพรุ่งนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ job opening นะว่าจะมี งานใหม่เพิ่มเข้ามาเท่าไหร่นะครับในสหรัฐอเมริกา และวันศุกร์นะครับตัวเลขที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ unemployment rate นะ ที่จะมีการประกาศออกมาวันศุกร์นี้นะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะ ส่วน Bitcoin อย่างที่บอกก็เป็นได้ทั้งสอง scenario นะผมคิดว่า ถ้า Bitcoin เริ่มที่จะสามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นั้นเนี่ยอาจจะมองได้ว่าอาจจะเหมือน จุดนี้ก็เป็นได้นะมีความเป็นไปได้ว่า อาจจะเหมือนจุดนี้ก็เป็นได้นะแต่ว่าถ้าเกิดตัวเลข unemployment unemployment rate ออกมาแล้วตัวเลขค่อนข้างสูงเนี่ยตลาดอาจจะแพนิคกลัวนะครับอาจจะคล้ายๆกันในช่วงนี้นะอาจจะสามารถที่จะย่อตัวต่ำลงไปได้อีกนะ <coughs> ส่วนตลาด altcoin เองนะครับ Total ทู นะมูลค่าของตลาด altcoin ที่รวมตัว Ethereum อยู่ด้วยนั้นเนี่ย ยัง อยู่ที่ระดับ ไม่สามารถที่ทะลุเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Total ทรี นะที่ไม่รวมตัว Ethereum นะครับสามารถทะลุเส้น ยี่สิบ weekly moving average ขึ้นไปได้แล้วนะ แปลกเหมือนกันนะครับว่าไซเคิลนี้นั้นเนี่ย Ethereum ยังไม่สามารถที่ทะลุแนวต้านที่เส้น ยี่สิบ เอส เอ็ม เอ ได้เลยนะครับราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย ยี่สิบ นะ แต่ถ้าเกิดเราดูตัว altcoin ตัวอื่นนะครับแม้กระทั่ง Cardano เองนั้นเนี่ยยังสามารถที่จะทะลุนะครับที่เส้น ยี่สิบ เอส เอ็ม เอ ได้แล้วนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตัว Solana นะครับก็สามารถที่ทะลุขึ้นไปได้นะ บี เอ็น บี นะครับก็สามารถที่จะทะลุเส้น ยี่สิบ เอส เอ็ม เอ ขึ้นไปได้ Polkadot ยังไม่สามารถสามารถทะลุขึ้นไปได้นะครับ Avalanche นะสามารถทะลุ เส้น ยี่สิบ เอส เอ็ม เอ ได้นะ Chainlink ยังไม่ทะลุนะ Ethereum เองนั้นเนี่ยยังไม่ นะยังไม่สามารถที่จะไปแตะเส้น ยี่สิบ เอส เอ็ม เอ ได้อยู่นะแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่า ยังไง Ethereum น่าจะกลับขึ้นไปได้นะแต่ อาจจะยังไม่ ถึงช่วงเวลานั้นนะครับสำหรับตัว อี ที เอช โอเคนะคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากจะรับข้อมูลตรงเลยนะข่าวสารจากทางช่อง Bitcoin ลงทุนบอยแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูล Macroeconomic Crypto นะครับความเคลื่อนไหวของตลาดต่างๆนั้นเนี่ยข้อมูลทางสถิติต่างๆสามารถที่จะลงทะเบียนอีเมลนะครับใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนี้ได้นะผมจะส่ง ข่าวสารแล้วก็ ทิศทางการเคลื่อนตัวของตลาดนะครับแล้วก็ข้อมูลทางสถิติต่างๆเนี่ยไปให้เพื่อนๆเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ส่วนสถิตินะของตัว Bitcoin ที่เพื่อนๆรู้กันนะ เดือนตุลาคมก็เป็นเดือนที่ เขียวนะเขียวนะครับส่วนใหญ่ก็เขียวนะ เดือนกันยายน ก็คงจะปิดนะครับที่เขียวเหมือนกันนะครับ ซึ่งมีไม่กี่เดือนนะมีไม่กี่ปีนะที่เดือนกันยายน จะเขียวนะโดยค่าเฉลี่ยโดยส่วนใหญ่นั้นเนี่ยแดงด้วยซ้ำนะติดลบ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่เดือนกันยายนปีนี้นะครับค่อนข้างที่จะ แน่ใจได้ระดับหนึ่งเลยนะว่า Bitcoin น่าจะปิดเขียวนะครับ ส่วนเดือนตุลาคมนะโดยเฉพาะ ปีที่เป็นปี halving และเป็นปีเลือกตั้งนั้นเนี่ยอย่างเช่นปี สองพันสิบหกนะก็ตุลาคมเขียว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะก็เขียว ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ มีปี สองพันสิบสอง นะที่ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสมัครลงทะเบียนเพื่อรับข้อมูลข่าวสารตรงผ่านอีเมลด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ